จากแบบว่าขายน้อยๆ ตอนแรก ๆ เท่าไหร่
แรกได้ประมาณแค่ช่วงหลักพันหลักหมื่น
ตอนนี้
ได้หลักแสนแล้วค่ะ
หลักแสนเท่าไหร่คะเดือนที่ผ่านมา
ประมาณ สามถึงห้าแสนบาทค่ะ
สามถึงห้าแสนบาท อันนี้คือกำไร
ใช่ค่ะ ที่บ้านเนี่ยประกอบฟาร์มกุ้งมาได้ประมาณ สามสิบ ปีแล้ว
สามสิบปี
ใช่ ถ้าให้พูดถึงจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยทำฟาร์มปลาเบญจพรรณมาก่อนแต่ว่าระยะเวลาในการเลี้ยงปลาเนี่ยค่อนข้างนาน
อ่า อืม
ประมาณเจ็ดถึงแปด
อืม
เดือนเนี่ยกว่าจะจับขายได้
อืม อืม
ที่บ้านเลยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงคือนำกุ้งขาวและกุ้งก้ามกรามเนี่ยมาเลี้ยง เพราะว่าระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยสั้นกว่า ไม่เกิน สาม เดือนก็สามารถจับขายได้แล้วค่ะ ก็หลังจากที่เลี้ยงกุ้งมาเนี่ยได้สักพักหนึ่งคุกคีกับการเลี้ยงกุ้งไปก็จะเจอปัญหาโรคตลอดโรคในสัตว์น้ำก็จะมีเหมือนกับคนนะคะ
อืม อืม
ถ้าเป็นในโรคกุ้งเนี่ยก็จะมีโรคขี้ขาวค่ะ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็จะมีโรค อี เอ็ม เอส โรค อี เอ็ม เอส ก็คือโรคไตด่วน ตายยกบ่อเลย
ตายยกบ่อเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าชาวบ่อที่เจอปัญหานี้มากๆเนี่ยก็จะถ้ากุ้งตายยกบ่อเนี่ยคือจะขาดทุนแล้วก็เสียเงินทุนตรงนั้นไปเลย
โห
ซึ่งการเลี้ยงกุ้งเนี่ยใช้เงินทุนค่อนข้างสูง แล้วก็จะเสียเวลาไปด้วยค่ะ ความรู้ในห้องเรียนกับประสบการณ์จริงเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปเลย คือประสบการณ์จริงเนี่ยคือเป็นการที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง มันไม่มีในห้องเรียนค่ะ
อืม
ถ้าอย่างในห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะเป็นทฤษฎีต่างๆ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติซะมากกว่า ก็คืออย่างที่แพรบอกเลยตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความชอบโดยตรง แต่ว่าพอเราทำมันเนี่ยเราเริ่มเกิดความเคยชิน
อืม
พอเราเริ่มเกิดความเคยชินเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกรักกับสิ่งที่เราทำแล้ว
อ่าฮะ
ว่าเราทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องไปทำในอาชีพที่เราตั้งใจไว้แต่ว่าให้เราทำในสิ่งที่เรารักค่ะ ในมุมมองของธุรกิจเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอายุหรือว่าตัวเลขของเราเอง
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันอยู่ที่การศึกษาการค้นคว้าหรือความพยายามของเราเองค่ะ ถึงเราจะอายุเท่านี้แต่เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าเรารู้จักเรียนรู้ รู้จักรับฟัง ไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว แต่ว่าคอยรับฟังความคิดจากหลายๆท่าน ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจคำพูดคนอื่นเราจะไม่ได้อะไรเลย แล้วเราก็ชีวิตของเราเนี่ยก็จะไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลว แต่ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็แรงผลักดันจากครอบครัวที่คอย support กำลังใจต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
อืมอืม